ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะ Rov เนี่ย มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง แจก skin ฟรี มีโปรไฟล์ ก็เยอะแยะ ก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Rov นะ เป็นเกมแบบว่าลูกรักผมเลย แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เพราะว่า อุปกรณ์ในการเล่นของผมมันไม่ค่อยดีนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้ของใหม่แล้ว บอกเลยว่าผมจะกลับมารันวงการอีกครั้ง ดูแรง Diamond ตกมาเยอะเลย จริงๆผมก็ไม่กะว่าจะกลับมาเล่นหรอกครับ แต่ว่ามีเด็กคนนึงนะ มันบอกว่าจะพาผมขึ้น supreme นะ ผมก็ยังไม่เคยขึ้น supreme เหมือนกัน นี่ อยู่แค่ Overlord นะ 3 ก็ประมาณ 20 ดาว ประมาณนั้นนะครับ บอกว่าจะพาผมขึ้น supreme นะ ผมก็เลยโอเคถือว่าเอาหน่อยแล้วกัน ใน 30 วันก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้เล่นนาน ผมอาจจะเล่นอะไรไปบ้างนะครับ ก็ขอโทษด้วย ถ้าแบบผมแบบเล่นแล้วแบบพาใครแพ้นะ แต่ผมต้องพูดก่อนนะครับว่า ที่เลิกเล่นไปเนี่ย เพราะว่าผมเคยตั้งใจจะเก็บเม็ดฟอเรนนะ ให้มันได้เม็ดเขียวนะครับ ในตอนนั้นมันยังไม่มีไอ้เม็ดอะไรนะ ระดับอบต.อะไรนะ มันยังไม่มีนะครับ มันมีแค่เม็ดเขียว แล้วผมก็เล่นฟอเรนนะ ดันแรงไป ทีนี้มันได้น่าจะประมาณ 500-600 นะ แล้วก็มันเหลือเวลาประมาณ 6 วัน ก็จะรีเม็ดแล้ว ไม่ใช่รีเม็ดดิ แบบว่าให้เม็ดกันนะครับ ผมก็เล่นๆเนาะ จนเหลือประมาณ 2 วันท้ายอ่ะ ก่อนวันสุดท้ายอ่ะ ผมเล่นใช่ไหม แล้วทีนี้แบบผมชิลเกินอ่ะ ผมก็รู้สึกขี้เกียจละ ผมเลยปล่อยให้มันไปวันสุดท้ายอ่ะ ตอนนั้นน่าจะเหลือ 300 แต้ม แล้วผมก็ปล่อยวันสุดท้าย วันสุดท้ายมาเล่นปุ๊บ แพ้รวด 3 เกม จบเลยนะครับ อดได้เม็ด แล้วผมก็ลบเกมทิ้งเลยนะ แบบโอ้โหหัวร้อนมากตอนนั้น แล้วผมก็ไม่ได้กลับมาเล่นอีกเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่มีก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ บวกกับผมก็เริ่มจะขี้เกียจเล่นเกมแล้วนะครับ
ดวลกันแบบ
ก็เลยลบเกมทิ้งไป นี่ก็ได้กลับมาเล่นอีกครั้ง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ก็ฝีมือน่าจะ หายไปหมด ไม่รู้ว่ายังแบบ โหดอยู่หรือเปล่า
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
ว่าแต่กูเคยโหดด้วยหรือวะ แต่ก็นั่นแหละครับคือสาเหตุที่ผม เลิกเล่นไปช่วงหนึ่ง
ทีมตรงข้ามเป็น
แต่ก็ไม่ได้เลิกเล่นแบบ 100% นะ ก็มีกลับมาบ้างนะครับ แบบบางทีมีคอลแลบหรือว่ามีกิจกรรมอะไร หรือแบบเพื่อนชวนมาเล่นผมก็กลับมานะครับ แล้ว เปิดมาก็กดฟอร์เรนเลย กูคิดอะไรอยู่วะเนี่ย เราเรื่องแบบว่าฟอร์เรนแบบแล้วก็กดเลย
เหลืออีก10วินาที
ต้องการจะแลกอย่างนั้นเลย
หาย
แลกก็ได้
ระวังคมดาบของข้าไว้
โอ้ ก็ไม่ได้เล่นนานด้วยบัส ถึงจะเคยติดเม็ดเขียวไปนะครับ แต่ก็มันเป็นเรื่องในอดีตแล้ว ในตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วครับว่าเดินเกมยังไงบ้าง เล่นยังไง ผมลืมไปหมดเลย แต่ผมก็พยายามเต็มที่ที่จะเล่นนะ ถ้าแพ้ก็ขอโทษเพื่อนในทีมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปว่าตัดไปตอน เขาเล่นเกมเสร็จกันเลยกัน เล่นเกมเสร็จเลยวะ เริ่มเกม อีกไม่นานก็เริ่มเกมแล้ว ไอ้เหี้ยกูพูดไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย ก็ใครแบบว่า แนะนำได้นะ ว่าแบบแพทปัจจุบันเขาเล่นกันยังไง มีตัวอะไรแนะนำบ้างนะครับ มันเข้านานวะ
ยินดีต้อนรับสู่ Rov
เริ่มเกมมาแล้ว ก็มันมีแท่นั้นนี้กลับมา โอเค
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมเล่นเป็นบาสสายขวานนะครับ ตอนเก็บเม็ดผมก็เล่นสายนี้แหละ คือคนอื่นเขาก็ไปเล่น
ความเจ็บปวด
ดาบกันหมดอะ
แกร่งขึ้น
แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่เชิงไม่ตึงขนาดนั้นนะครับ ไปเล่นดาบแล้วแบบแป๊บเดียวก็ เข้าวงก็ตายแล้วนะครับ ก็เลย เล่นขวานดีกว่า อย่างน้อยก็ยังยืนได้นะ ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้ว่าจะล้วงได้ดีแค่ไหน อาจจะล้วงไม่ได้เลยก็ได้ แบบนี้ถือว่าแบบผมฟาร์มช้าไหม ไม่ช้าแหละ ชี้ไม่ชนละ โอเค เรามาพอดีคลิปเลนกลางครับ ทีมเราก็ไปป่วนเขา ก็รอเอาคลิป แบบว่าหิวจัด โอเค 3แตก
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
นี่คือแบบเอาคลิปเมดไปหมดเลย หวังว่าเขาจะไม่โกรธนะ เร็วจังหวะนี้ฟอเรน เฮ้ยได้เฟิร์สบัตเชี่ย เอาเรื่อง
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
จังหวะนี้เลนกลาง โอ้ไม่ได้นะไม่เป็นไร ถือว่า เราได้มา1ตัวต้นเกม ปึ๊บปึ๊บ ผมน่าจะรอเอา เฮ้ย โอ้ยจะตาย เฮ้ยสวย งูเกือบตายครับ เก็บเลยโอ้ได้สปีด ตีมังกรมังกรทองบุรีรัมย์ ตีตีตี ปึ๊บ โอ้ไม่ซ้ำแตกว่ะ เชี่ย เลนบน มันนัวจังวะ เราขึ้นไปช่วยนะครับ อุ้ยอุ้ยอย่าทำเพื่อนกู นี่โดดเลย ผมได้คิวด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอา2เลยไหมแบบว่าโคตรโหดโคตรอันตราย ผมว่าได้
An ally has been defeated.
ตายดิวะโอ้โหเหี้ยไม่หลี เว้ย เฮ้ยช่วยกู โอ้ยัง ถอยเพื่อน ผมไม่นิดเดียวจะตายอ่ะแล้วแบบอันตีรี ไม่ทันโดนสตันก่อน เอ้ยบร เดี๋ยวบูนะเดี๋ยวบูนะ เดี๋ยวผมขึ้นมาช่วย เฮ้ย บูกับตาย เชี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย the fuck ไปดูเลย โอ้หัวแตกเรียบร้อย ไปเราถอยดีกว่า เชี่ย นี่แม่งตึงจัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ถือว่าตอนนี้สถานการณ์ดีนะครับ
วิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
เราได้ป้อม คิวเราก็นำด้วย ออบเจกต์ก็นำด้วย เราเอา2เลย
An enemy has been defeated.
โป๊ะ เฮ้ย กูมาแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
มาแล้ว
Kill.
โอ้ มาไม่ทัน หิวตังเกิน เพื่อนตายเลย
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
เอาขาป้อมแม่งเหี้ย จะได้วะ นี่ได้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
อ๋อ เอา เอ้ย เอา ไอ้เหี้ยเดี๋ยว เอาเน็ตกู เอ้ย เอาไอ้เหี้ยเน็ต เดี๋ยว เฮ้ยเน็ตกูเหี้ย เอ้ยเน็ตเป็นเหี้ยไอ้นี่ โอ้ จบเลย เอา เกมนำเฮ้ย โอ้โห ทรงอย่างดี มาเสีย อะไรวะ เฮ้ย โอ้เน็ต เป็นไรเนี่ย เอาเชื่อมต่อ เอ้ยกลับมา เอ้ย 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 มาแล้ว เอ้ย โอ้ ไปไหนนี่ อ๋อ ได้บับบับ อ๋อ โอ้ย
โจมตี
เอ้ย
ไวโอเลต
เฮ้ย ช่วยกูด้วย เอื้อ กูตาย ไอ้เหี้ย มาตัดภาพมากูตายเลย โอ้โห เหี้ย เน็ตมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย คือมึงมาปิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห มาตอนเล่นแรงด้วยนะ จบแล้วไอ้เหี้ย ค่ายไหนว่าแม่ง เดี๋ยวกูพูดนะ เป็นบ่อยนะครับ ค่ายนี้นะ แต่ผมไม่พูดชื่อ ผมไม่รู้เหมือนกัน แม่ผมเป็นคน
การได้ทุกเป้า
ทำเน็ตให้นะ ผมไม่แน่ใจว่าเน็ตเป็น เน็ตค่ายอะไรอะ
Kill. Triple kill.
เฮ้ย แต่ว่าทีมเราก็ เฟี้ยวนะ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เฮ้ย คอสเลยเหรอ เมกาเปล่า เมกานี่ตึงเกิน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอ้ มันตีไม่ลีก
Shut down. Your team has destroyed a tower.
วันนี้ดัน
Shut down. You have defeated an enemy.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
Yeah boy Yeah boy
Destroyed
เอ้ย หัวแตก เชี่ยยังได้อยู่นี่ว่า
Super creep ไปแล้วป้อมศัตรูแตกไปแล้ว
ไม่ได้เก่าขนาดนั้นพวกเราลุ่ม
super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a
กลาง
ฮะ
tower.
พิมพ์อะไรนะ
An enemy has been defeated.
อ้าว กูจะตาย ช่วยด้วย เอ้ย เปิดมันดีนี่หว่า เกมแรกของวัน ชนะเลย โอ้ ก็รอติดตามนะครับ ว่าผมจะขึ้น supreme ได้ไหม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่ค่อยรู้สึกสนุกกับการเล่น RoV เท่าไหร่ แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนก็น่าจะสนุกนะ แต่ตอนนี้ ไม่มีใครเล่นกับผมนะครับ ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ 8.8 ถือว่าดูดีนะ สกอร์ดูดี เชี่ยไปโดนตอนเน็ตปิงอะดิ ถือยังได้นะครับ ที่เราชนะมาแบบสุดโหด เฮ้ย อ้าว ได้ไง อย่าทำแบบนี้นะจ๊ะเพื่อน เล่นโหดจังว่ามันไอ้นี่เปล่าวะ ไม่ใช่นะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ การเข้ามารับชมนะ ก็รอติดตามนะครับ ว่าผมจะทำได้ไหม ผมก็จะ บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าอย่าคาดหวัง ผมไม่ได้เล่นเก่งนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ pro player กลับมาเล่นใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาดู ก็มีแค่นี้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย